นี่เพื่อนๆ นี่ต้นสตรอเบอรี่ ดูลูกน้องออกเบ่งแล้วพวงใหญ่แล้ว นี่ เป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆ ถึงมันจะออกได้น้อย แต่ว่าก็มี นี่น้องน้องกำลังโตเห็นไหมเนี่ย น้องออกยอดออกดอก ออกผล นี่เราเรียกปลูกไว้ สตรอเบอรี่ ความภูมิใจเล็กๆน้อยๆ ถึงมันจะเพิ่งเริ่มต้น คือการปลูกเริ่มต้น คุณ sarsiri เวซ่า